One Day Vlog มีและเรากำลังไปเมย่า
เมย่าช้อปปิ้งเซ็นเตอร์เนี่ยเป็นห้างที่แบบว่าดังในเชียงใหม่เลยนะใครจะมาเชียงใหม่ส่วนใหญ่ก็ต้องเคยไปสักครั้งแหละเนาะ ตอนนี้กำลังนั่งรถไปนะ บรรยากาศระหว่างทางคือรถไม่ติดเลย อากาศก็ดีใช้ได้เลย ระหว่างนั่งรถก็คิดเมนูในหัวไปด้วยนะว่าจะกินอะไรดี เพราะยังไม่ได้กินข้าวเลย หิวมากๆ ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเมย่าช้อปปิ้งเซ็นเตอร์แล้วนะครับผม มาด้านในชั้นล่างเนี่ย โอ้ มีร้านค้าเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ท้องเริ่มร้องแล้ว ขอตัวไปหาอะไรกินก่อนครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Food Center แล้วนะครับ ที่เนี่ยมีร้านอาหารเยอะมาก ไทย จีน ญี่ปุ่น เกาหลี เลือกไม่ถูกจริงๆ เดินวนอยู่พักนึงแล้วก็เจอร้านผัดไทย กลิ่นนี่คือหอมเตะจมูกมาก ก็ตัดสินใจสั่งทันทีครับ ดูครับ เขากำลังผัดอยู่เลย น่ากินสุด แต่นี่คือหิวกว่าเดิมอีก รอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว นี่ดูครับ มาแล้ว ผัดไทยจานนี้เนี่ยบอกเลยว่าน่ากินมาก ขอลองชิมสักคำ อื้อหือ อร่อยจริงๆ รสชาติกลมกล่อมดีครับ โห อร่อยจัด ติดอย่างเดียวครับ กินไม่อิ่ม <laughs> กินไม่อิ่มนี้ทำไงครับ ก็เลยเดินหาต่อนี่ มาเจอร้านโรตีพอดีเลย เห็นเขากำลังทำอยู่แป้งยืด โยนไปโยนมาแบบเพลินตาดีมาก เลยสั่งมาลองหนึ่งชุดครับ โรตีเนี่ย หอมมาก ได้มาแล้วครับ กรอบนอกนุ่มใน ราดนมข้นหวานๆอร่อยสุดๆ พอกินอิ่มเนี่ยก็ขึ้นมาชั้นบน บรรยากาศชั้นนี้เนี่ยคึกคักกว่าชั้นล่างอีกนะครับ เพราะมันเป็นโซนเกม โซนดูหนัง คนก็เลยเยอะเป็นพิเศษ แล้วผมก็แวะมาที่คาราโอเกะครับ อยากร้องเพลงมานานแล้ว วันนี้เลยจัดเต็ม ร้องไปซะหลายเพลงเลย สนุกโคตร ได้ปลดปล่อยแบบเสียงพลัง จนแบบโอ้โห เหนื่อยมาก ดูครับ แต่แต่ละเพลงที่ผมเลือก ดูหน้าผมครับ <laughs> ตลก สนุกมากจริงๆครับ โอ้ย หลังจากคาราโอเกะเหนื่อยๆเนี่ย โอ้ย ก็แวะมานั่งพัก แล้วก็มาหาของกินเล่นนิดนึง คราวนี้เลือกเป็นแอนตี้แอนครับ อร่อยมาก หอมมาก ไม่ได้กินนานแล้ว เป็นการปิดท้ายที่เมย่าได้ดีเลยครับทีนี้ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ One Day Vlog ที่เมย่า Shopping Center วันนี้ได้ทั้งของกินอร่อย ได้เดินเล่น ได้ร้องคาราโอเกะครบทุกอย่างเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย